สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในกาลาเทียบทที่2ข้อ6ถึงข้อที่10นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าการสนับสนุนต่อกันในพันธกิจนะครับในพระคำของพระเจ้าในตอนนี้นะครับได้กล่าวไว้อย่างนี้ว่าและจากพวกเหล่านั้นที่เขาถือว่าเป็นคนสำคัญเขาเคยเป็นอะไรมาก่อนก็ตามก็ไม่สำคัญอะไรสำหรับข้าพเจ้าเลยพระเจ้าไม่ได้ทรงเห็นแก่หน้าผู้ใดคนเหล่านั้นซึ่งเขาถือว่าเป็นคนสำคัญไม่ได้เพิ่มเติมสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้แก่ข้าพเจ้าเลยแต่ตรงกันข้ามเมื่อเขาเห็นว่าข้าพเจ้าได้รับมอบให้ประกาศข่าวประเสริฐแก่คนเหล่านั้นที่ไม่ถือพิธีเข้าสุนัตเช่นเดียวกับเปโตรได้มอบให้ประกาศข่าวประเสริฐแก่คนที่ถือพิธีสุนัตเพราะว่าพระองค์ผู้ได้ทรงดลใจเปโตรให้เป็นทูตไปหาพวกถือพิธีสุนัตก็ได้ทรงดลใจข้าพเจ้าไปหาคนต่างชาติเหมือนกันเมื่อยากอบกับเคฟาสและยอนผู้ที่เขานับถือว่าเป็นหลักได้เห็นพระคุณซึ่งประทานแก่ข้าพเจ้าก็ได้จับมือขวาของข้าพเจ้ากับบานาบัสแสดงว่าเราเป็นเพื่อนผู้ร่วมงานกันเพื่อให้เราไปหาคนต่างชาติและเขาเหล่านั้นก็ไปหาพวกที่ถือพิธีสุนัตท่านเหล่านั้นขอเพียงแต่ไม่ให้เราลืมนึกถึงคนจนซึ่งเป็นสิ่งที่ข้าพเจ้ากระตือรือร้นที่จะกระทำในพระคำของพระเจ้าในตอนนี้นะครับจะสังเกตว่ามันมีการสนับสนุนกันระหว่าง ท่านอาจารย์เปาโลและทีมของ ท่านเปโตรอาจารย์เปาโลนั้นก็ทีมของท่านก็คือ บานาบัสแล้วก็ท่านเปาโลบางทีก็มีซีลาสมีทิโมธีเข้ามาส่วนทีมของท่านเปโตรก็มีอัครทูตทั้งหลายและพระคัมภีร์ในตอนนี้เนี่ยนะครับมันมีการสนับสนุนต่อกันและกันเขาท่าทีเขาเป็นยังไงครับอันที่หนึ่งไม่ถือว่าใครสำคัญที่สุดเมื่อเราต้องสนับสนุนกันและกันไม่ถือว่าใครสำคัญที่สุดทุกคนสำคัญแต่ไม่มีใครสำคัญที่สุดเปาโลบอกว่า คนที่เคยถือว่าสำคัญซึ่งนั่นหมายถึงว่าพวกอัครทูตทั้งหลายก็ไม่ได้เพิ่มเติมอะไรกับข้าพเจ้าหมายความว่าการเกิดผลที่อาจารย์เปาโลทำไม่ว่าเป็นการกลับประกาศข่าวประเสริฐหรือข่าวประเสริฐที่ได้รับจากพระเจ้าคนเหล่านั้นไม่ได้เพิ่มเติมให้ความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะว่าท่านได้รับมาจากพระเจ้าโดยตรงพระวิญญาณจะทรงนำพาท่านดังนั้นเองเนี่ยนะครับเราเองต้องตระหนักในจุดนี้ว่าเราต้องพึ่งพระวิญญาณของพระเจ้านะครับในการทำงานเพราะว่าเราเองอาจจะพึ่งความสามารถจากมนุษย์หรือพึ่งวิธีการอะไรมากมายมันไม่ได้ช่วยให้การประกาศเกิดขึ้นหรอกครับ มันเป็นแค่วิธีการเท่านั้นเอง นั่นคือประการที่1ครับไม่ได้ถือว่าใครสำคัญที่สุด2ยอมรับหน้าที่ของกันและกันตอนนี้ท่านเปาโลบอกว่าท่านเปาโลยอมรับเปโตรเปโตรยอมรับเปาโลและจับมือขวาของกันและกันซึ่งหมายถึงอะไรครับหมายถึงว่าทั้งคู่นั้นก็ยอมรับกันและกันเปาโลได้ยอมรับว่าเปโตรประกาศกับพวกเข้าสุนัตส่วนเปโตรได้ยอมรับว่าเปาโลกับทีมนั้นประกาศกับคนที่เป็นคนต่างชาติดังนั้นทั้งสองฝ่ายก็จึงจับมือกันนะครับพระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่ายากอบเปโตรและยอนที่เป็นคนหลักเหล่านั้นก็ยอมรับท่านอาจารย์เปาโล และอาจารย์เปาโลก็ยอมรับคนเหล่านั้น ดังนั้นเองเนี่ยนะครับในการที่พระเจ้าได้ทรงเลือกเราแต่ละคนเข้ามาทำงานของพระเจ้าเราเองต้องยอมรับกันและกันแม้เราจะอยู่บนคนละ ส่วนกันอยู่คนละหน้าที่คนหนึ่งอยู่สภาคริสตจักรคนหนึ่งอยู่สหกิจแบปติสต์นะครับเราก็ต้องยอมรับกันและกันนะครับอย่าคิดว่าตัวเองสำคัญกว่าใครเพราะจริงๆไม่มีใครสำคัญกว่าใครครับเพราะพระเจ้าที่ทรงมอบหมายเราแต่ละคนเราอาจจะมีวิธีการของเราที่จะอุปโลกบางเรื่องบางอย่างขึ้นมามีตำแหน่งนำหน้านำหลังแต่สิ่งเหล่านั้นเป็นตัวอุปโลกเท่านั้นครับสิ่งที่สำคัญคือพระวิญญาณของพระเจ้าสิ่งที่3ครับก็คือการช่วยเหลือกันและกันพระคัมภีร์ตอนนี้นอกจากการยอมรับกันและกันแล้วท่านเปโตรและยอห์นได้บอกกับท่านบอกว่าขออย่าลืมนึกถึงคนจนส่วนเปาโลนั้นเป้าหมายช่วยเหลือคนจนอยู่แล้วครับและท่านจึงบอกว่าการที่จะช่วยเหลือกันและกันนั้นเป็นเรื่องความกระตือรือร้นที่ท่านอยากจะทำ นะฮะพระคัมภีร์ได้บอกว่า ใน TNCV บอกว่าเขาทั้งสามขอแต่เพียงให้เราคิดถึงคนจนเสมอ อย่าลืมนะครับพันธกิจของพระเจ้าต้องเป็นพันธกิจแห่งการช่วยเหลือไม่ใช่แค่ประกาศข่าวประเสริฐอย่าลืมการช่วยเหลือเพราะการช่วยเหลือก็เป็นสิ่งสำคัญในสายพระเนตรของพระเจ้าอย่าลืมนะครับทำกับคนเล็กน้อยก็เหมือนกับทำกับพระองค์ด้วยวันนี้ได้พูดถึงการสนับสนุนต่อพันธกิจ3ด้านด้วยกัน1ครับไม่ถือว่าใครใหญ่ที่สุด2ยอมรับหน้าที่ของกันและกัน3ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเกื้อกูลกันและกันและนั่นคือพันธกิจที่พระเจ้าต้องการให้เราสนับสนุนกันและกันครับขอพระเจ้าอวยพรครับ